แน่นอน อืม ดีวะดิ
ชิมอะไรดี นายอยากชิมอะไรบ้าง
มี แหวนที่นิ้วนาง
เก่ง
อันนี้1,300ค่ะ ตัวโล 6 ตัวโล
ขวาและ
อันนี้เป็นคอหมูย่างมันแซ่บค่ะ ชาบูหมูกระทะค่ะ
คิดว่าเอาให้หนูกลับบ้าน
ดูได้เอา
กินไหมครับกินไหมครับ
ได้เลยค่ะทานได้เลย
หลายไม้
ไม้แถม